ขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง โดยการนำของนายประสิทธิ์คำกิ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง จำนวน สาม คน ร่วมบริหารจัดการ มีเขตบริการทางการศึกษา หก อำเภอได้แก่ อำเภอวังสะพุง อำเภอภูกระดึง อำเภอหนองหิน อำเภอภูหลวง อำเภอผาขาว และอำเภอเอราวัณ มีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันหกร้อยสิบหก คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ดสิบสาม คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษา โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน จุดเน้นในการบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง มีดังนี้ หนึ่ง มุ่งเน้นพัฒนาการอ่านการเขียน สอง ปรับเปลี่ยนโรงเรียนให้สะอาดสวยงาม สาม การเงินพัสดุปฏิบัติตามระเบียบ สี่ เทียบอิงมาตรฐานความปลอดภัยในทุกด้าน กระบวนทัศน์ในการบริหารจัดการการศึกษาสู่ความสำเร็จสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง มีระบบการบริหารจัดการศึกษาโดยองค์คณะบุคคล คือ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา หรือกตปน ให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ เอส สี่ บี หก คิว Model และใช้รูปแบบการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสู่องค์กรคุณภาพหรือ Smart Office เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กระบวนการขับเคลื่อนโมเดล สี่ เอส สี่ บี หก คิว มีดังนี้ หนึ่ง วางแผนร่วมกัน สอง มุ่งมั่นพัฒนา สาม นิเทศแบบกัลยาณมิตร สี่ สะท้อนคิดชื่นชมผลงาน จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนเป็นอย่างดี ส่งผลให้การดำเนินงานด้านต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้จะมีข้อจำกัดมากมาย แต่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป